สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับลูกเต๋านะคะ กับรถสวยๆ คันนี้นะคะ วันนี้นะคะมีรถมานำเสนอเป็น MG3 รุ่นประหยัดนะคะ ประหยัดแค่ราคารถแต่ไม่ประหยัดออปชั่นค่ะ ใครที่ทำงานไม่ถึง 4 เดือน ไม่เกิน 4 เดือนเงินเดือนไม่ถึงหมื่นนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของรถ MG คันนี้ได้เลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็น MG3 นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น D ปี 2020 นะคะ ราคาเบาๆกระเป๋ามากนะคะ 319,000 บาทสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตเกิน 1 ปีสามารถกู้ไฟแนนซ์เงินเหลือได้เลยคันนี้เอาไป 40,000 บาท โอ้โห แต่ถ้าใครไม่อยากเหลือเงินนะคะ ก็กู้เต็มพอผ่อนเบาๆเลย 5,900 บาทนะ อันดับแรกเลยแค่เห็นก็ถูกใจแล้วเป็นสีทูโทนขาวน้ำเงินนะ ไฟโปรเจคเตอร์แล้วก็มีไฟ daylight นะจ๊ะ ได้ล้อแม็กเลยนะคะ ตัวนี้ขอบ 15 ยางใหม่นะคะ ขับขี่ปลอดภัยใช้ MG จะบอกว่า MG นะคะ มีศูนย์ทั่วประเทศเลยก็ว่าได้นะคะ เนื่องจาก MG เขา body เขาค่อนข้างที่จะเป็นเทรนไม่มีตกเทรนแน่นอนนะคะ เป็นรุ่นที่นำยุคสมัยนะคะ ตัวนี้เป็นแฮชแบ็ก5ประตู ฉะนั้นขวัญใจวัยรุ่นต้องมอบให้ MG เลยอ่ะมาดูข้างหลังกันนะ ด้วยว่าเขาเป็น5ประตูนะคะแฮชแบ็กนะคะทำให้มีช่องเก็บของสำหรับตรงนี้ใหญ่กว้างพอสมควร ถ้าลูกค้าขนของเยอะขนของหนักลูกค้าสามารถพับเบาะลงได้นะคะ แล้วก็สามารถขนของได้เยอะเลย คันนี้บอกเลยว่าที่ไหนไม่มีแล้วนะคะ แล้วคนที่กำลังมองหา MG ตอนนี้นะคะ ไปจองป้ายแดงไม่มีของนะคะลูกค้าซื้อกฤษฎากู๊ดคาร์มีรถแน่นอนจัดเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงนะคะ อนุมัติได้เลยนะ ดูข้างหลังแล้วเดี๋ยวพามาดูภายในนะคะ สำหรับกุญแจเขาก็เทคโนโลยีเห็นไหมว่าทันสมัยมากเลย แล้ว MG ถึงออปชันเขาจะเยอะนะคะ แต่การใช้งานของเขานะคะ ไม่ซับซ้อนนะคะ เบาะแต่งนั่งสบายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนตัวใหญ่ตัวเล็กนั่งได้หมดเลยนะคะ แล้วก็เป็นรถที่กว้างมาก ลูกค้าเครดิตดีสามารถกู้ได้เกิน 40,000 บาท ลูกค้าไม่มีเครดิตเงินเดือนผ่านบัญชี ลูกค้าสามารถกู้ได้เต็มผ่อนอยู่ที่ 5,000 กว่าบาท และที่สำคัญสามารถผ่อนได้สูงสุด 84 เดือนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เสนอ MG3 ปี 2020 319,000 บาท รถบ้านแท้ไมล์น้อยสภาพดี ออปชั่นล้นๆเลยค่ะ คันนี้เลย